สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับน้าหยองนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับผมไปเที่ยวหาดเตยงามนะ วันนี้ก็รอแฟนเครื่องสำอางก่อนเดี๋ยวเราจะ ไปด้วยรถคันนี้ครับ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่ามันจะสวยแล้วก็น่าเที่ยวขนาดไหนครับผมไปกันครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะครับผม น้ำมันมีสองขีดเดี๋ยว เพิ่มอีกสักร้อยหนึ่งถ้าจะโออยู่ ตอนนี้ก็แวะปั๊มก่อนนะครับร้อนโคตรเลย นี่น่าจะเข้าสัตหีบแล้ว อีกยี่สิบกิโลก็ถึง หาดเตยงามแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็พักเข้าห้องน้ำห้องน้ำก่อนนะ นี่ ไปครับเดี๋ยวพักห้องน้ำก่อนครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมเหลืออีกประมาณสิบสี่กิโลนะ อ่าใกล้ถึงฝันแล้วไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า จัก
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปกันที่นะครับอ่าวนาวิกโยธินนะครับผม ก็อยู่ที่กองบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ หาดเตยงามนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมหาดเตยงามกันเลย
เข้าไปเที่ยวหาดข้างใน ได้เลย แลกจุดแลกบัตรเนี่ย ไม่ต้องแลกก็ได้ครับ ไม่ต้องแลกเหรออ๋อ ไปได้เลยเหรอครับ ขอบคุณครับผม ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับหาดเตยงาม ว้าว
หลังจากที่ผมกำลังเดินเข้าไปที่หาดเตยงามนะครับ ที่นี่ก็ดูร่มรื่นสุดๆเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าคนมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยครับ หาดนี้ดูสะอาดสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในค่ายทหารเนาะ ไม่มีขยงขยะเลยนะครับผมก็เดินเที่ยวได้เปิดหูเปิดตาสุดๆเลยครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจก็ที่นี่นะผมว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้เรามาช่วงถึงประมาณเที่ยงๆพอดีนะครับผมแดดก็เลยค่อนข้างที่จะร้อนไปหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็แนะนำให้เป็นประมาณสักช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆนะจะจะเหมาะที่สุดเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะครับผมถ้าเดินออกมาทางหน้าหาดนะครับก็มองออกไปสุดลูกหูลูกตานะครับล้อมรอบมีด้วยภูเขานะครับกับทะเลที่แสนจะกว้างไกลนะครับแล้วก็กว้างใหญ่มากๆนะครับดูหาดนะครับผมสวยสุดๆเลยไปกันครับไปชมบรรยากาศที่แสนจะสวยงามและบรรยากาศที่แสนดีครับกับทะเลกว้างใหญ่วันนี้นะครับไปชมวิดีโอสวยๆกันครับผม มาที่นี่นะครับไม่ต้องกลัวอดนะครับเพราะว่ามีร้านอาหารนะครับแล้วก็โซนของกินเยอะแยะมากมายเลยไปกันครับเดี๋ยวเราไปชมหาดต่อไปกันต่อนะครับหาดที่ผมจะไปก็จะเป็นหาดทรายแก้วนะครับเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับก็กำลังจะไปที่หาดทรายแก้วนะครับหาดทรายแก้วก็ห่างจากหาดเตยงามไปประมาณสิบสี่กิโลนะครับตอนนี้ผมก็ถึงที่ปากทางเข้าหาดทรายแก้วแล้วครับ ก่อนเข้าเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปแลกบัตรก่อนนะครับผม
มีคนไทยไหมพี่เอ้ยมีคนต่างชาติไหมครับ
ไม่มีครับ คนไทยสองคน
ไปเลยครับผม
เอาไปได้เลยเหรอ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาที่หาดทรายแก้วนะครับ ที่ที่สองเพิ่งมาถึงปากทางเข้านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหาดทรายแก้วกันนะ อันนี้ก็ซื้อตั๋วก่อนนะครับผม สองคนครับ สองคน
สองคนไทยหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
เรียบร้อย
นะครับ ได้แล้ว คนไทยหนึ่งร้อยบาท คนละห้าสิบบาทนะครับ
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไปเข้าหาดทรายแก้วกันครับ แค่ขี่เข้ามานี่ก็บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ยังไม่ถึงหาดเลยนะ สุดยอด ทางเข้าค่อนข้างที่จะชันนะครับผม แล้วก็ทางขึ้นสูงมาก ทางลงก็ชันมากนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับ เหมือนได้มาผจญภัยในโลกภายนอกนะครับ ผมชอบมากครับผมทางแบบนี้นะครับ ดีกว่าแบบมันถ้ามันสบายเกินไปมันก็ไม่สนุกนะครับ ทุกอย่างก็ถ้ามีอุปสรรคเนี่ยครับ มันก็จะมีสตอรี่ของมันนะครับ ทำให้เราสนุกไปกับมันนั่นเองนะครับผม
อืม โคตรสวยอ่ะ ดูดิ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหาดแล้วนะครับผม ก็ลงมาถึงสุดด้านล่างนะครับ ก็เห็นวิวนะครับ น้ำทะเลนะครับผม ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดหมายปลายทางเลยนะครับ การขับรถเที่ยวของผมนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะจุดหมายปลายทางนะครับ คือผมชอบสตอรี่ข้างทางระหว่างไปนะครับ แล้วก็ว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ และชื่อเส้นชัยของเราก็คือ จุดปลายทางของเรานั่นเองนะครับ
เนี่ยนะ ตอนนี้ผมก็ถึงหาดแล้วนะครับผมหาดทรายแก้วที่ที่สองนะครับ ที่แรกก็เตยงามที่นี้ก็มาอีกที่นึงก็เป็นหาดทรายแก้วนะ
นะครับ จากที่เราได้จากหาดเตยงามมาตอนนี้ก็มาที่หาดทรายแก้วกันนะครับ ผมก็เที่ยวหลักร้อยนะครับผมแต่วิวที่นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นหลักล้านเลยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ มีชาวต่างชาติเยอะมากๆเลย เต็มหาดไปหมดเลยครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากนะครับ แต่ก็ลมเย็นดี โอ้โหดูดิผมปลิวหมดแล้วเนี่ย
ที่นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะ แดดก็อ่อนมากๆเลยนะครับ ไม่ร้อนมาก เผื่อใครสนใจนะครับที่อยากจะมานั่งกับครอบครัวแล้วก็นั่งกินอะไรชิลๆริมทะเลที่นี่เลยครับหาดทรายแก้ว สำหรับโซนนี้นะครับเป็นโซนโขดหินนะครับ แต่ว่าเดินก็ระวังหน่อยเนาะ เพราะว่าหินมันค่อนข้างที่จะคมนะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็วิวบรรยากาศดีสุดๆเลย อ๋อลืมบอกไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีคาเฟ่นะ เอาไว้นั่งจิบกาแฟชิลๆ แล้วก็ดูทะเลลมเย็นๆนะครับ เอ้ยไอ้จ๋อ เอ็งจะไปปีนบนหลังคารถแบบนั้นไม่ได้นะ แกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้จ๋อ เฮ้ย จ๋อเอ้ยจ๋อ
ตอนนี้ก็เที่ยวหาดทรายแก้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าขากลับเนี่ยเราจะมีอะไรน่าแวะบ้าง ถ้ามีก็เลยกลับบ้าน ถ้ามีก็แวะนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ Let's go
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เที่ยวหาดทรายแก้วที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็หาแวะ หาอะไรกินก่อนนะครับผมก็ว่าจะหาอะไรกินที่แถวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยิงยาวกลับก่อนหนึ่งร้อยกว่าโลนะครับ
ครับหลังหลังจากกลับมาเที่ยวนะครับจนถึงบ้านนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนต่อนะ มาหาอะไรกินต่อ ไปเดี๋ยวรอชมนะครับผม นะครับเดี๋ยวรออาหารนะครับตอนนี้ก็ได้สั่งเสร็จแล้วนะครับผม ร้านนี้ก็ร้านส้มตำเด็กวัดนะครับบ้านบึงชลบุรีนะครับผมถ้าใครพาแฟนมาก็ลองมาทานได้นะอร่อยร้านนี้กินประจำนะผม ไป เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารดีกว่าว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับผม แกงอ่อมทะเล ส้มตำปูปลาร้า ไปครับผมเรามาสวบกัน อ่อมทะเลครับ ครับหลังจากที่ผมกินแล้วเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงห้องเรียบร้อยละถึงที่บ้านละ ยังไงนะใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาเท่านี้ผมบ๊ายบาย